สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับและแน่นอนว่าเมื่อ patch สองจุดเจ็ด มาแล้วตัวละครใหม่มาแล้วอีเวนต์ใหม่ๆมาแล้วสิ่งสำคัญที่มันตามมาด้วยก็คือว่าตอนนี้เนี่ย Abyss เนี่ยได้ทำการรีเซ็ตแล้วก็เป็นในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลง Abyss ชั้น สิบสอง ในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด กันว่าแต่ละห้องแล้วก็แต่ละครึ่งห้องเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่ต้องบอกว่า เป็นการฝึกในการจัดสรรเวลาแล้วก็การจัดทีมที่สามารถรีด damage ออกมาได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดของ Abyss ชั้น สิบสอง ในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนของชั้น สิบสอง นั้นในแง่ของความผิดปกติเนี่ยอันเนี้ยไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแต่ละห้องดีกว่าแต่ละห้องเนี่ยมี monster เป็นไงบ้างนะครับอย่างเช่นห้องที่หนึ่งทุกคนจะเห็นว่าครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นเหล่าดอกไม้ธาตุแล้วก็มี Geo Witchcraft มาซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องเนี้ยไม่เท่าไหร่ครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Rune Guard ทั้งนั้นนะครับ ส่วนห้องที่สองอันนี้ก็จะเป็นเหล่า monster ที่แบบเริ่มแบบถือเกราะพวกธาตุน้ำแข็งมาและที่สำคัญนะครับเพื่อนเก่าของเรามากุเคนกิกลับมาแล้วนะและห้องที่สามเนี่ยก็จะเป็นวิชาร์ปสองตัวเลยนะต้องบอกก่อนแล้วก็จะเป็นระดับบอสก็จะเห็นได้ว่าครึ่งหลังเนี่ย monster เนี่ยค่อนข้างจะเป็น monster ที่เลือดเยอะแล้วเป็นระดับบอสแล้วก็ครึ่งแรกจะเป็น monster ธรรมดาที่ดูเหมือนจะง่ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการวางแผนของเราเนี่ยเราต้องเหมือนวางแผนว่า หนึ่ง ครึ่งแรกเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ใช้เวลาน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เพื่อที่จะได้เผื่อไปยังห้องครึ่งหลังที่เราต้องเจอ monster ที่เลือดเยอะด้วยแล้วก็เจอระดับบอสด้วยนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นในแง่ของการจัดทีมเนี่ยหลักๆแล้วถ้าในมุมของเรานั้นก็คือต้องจัดทีมที่สามารถรีด damage ให้ได้เยอะและเร็วที่สุดนั่นเองและแน่นอนว่า patch สองจุดเจ็ด มาแล้วนั้นจะขาดไม่ได้เลยที่จะลองพาเยรันเนี่ยมาลงด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะจัดทีมยังไงเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการจัดทีมกันนิดนึงซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยการจัดทีมเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการรีด damage ดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพยายามใช้ตัวทีมที่เราถนัดนะครับก็คือเราจะใช้ทีมที่แบบมีตัวละครธาตุน้ำกับธาตุไฟเพื่อให้แบบชงธาตุระเหยออกมาให้โจมตีได้แรงขึ้นนะครับทีนี้ห้องครึ่งแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นหยานเฟยนะครับเป็นเยรานแล้วก็จะมีเบนเน็ตมาด้วยแต่เบนเน็ตไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นานแล้วและสุดท้ายก็คือจะใช้ในส่วนของคาซูฮะนั่นเองเพราะว่าอยากพยายามรวบด้วยแล้วก็อยากจะรีด damage ของหยานเฟยเพราะว่าของหยานเฟยเนี่ยมันตัว artifact เนี่ยของเราเนี่ยยังไม่ค่อยเทพมากแต่ว่าการใช้ combo เนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยรีด damage ได้ออกมาเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ห้องที่สองแน่นอนว่าเป็นระดับบอสแล้วก็ monster เยอะเพราะฉะนั้นคนที่ทีมที่รีด damage ได้เยอะแล้วก็เป็นทีมในดวงใจของเราก็คือผู้เฒ่าเหมือนเดิมนายน้อยจงหลีแล้วก็รอบนี้เอา อัลเบโดมาด้วยนั่นเองเพราะว่าจะใช้ดอกไม้ในการช่วยในจังหวะที่แบบเหมือนถ้า stamina เราหมดเนี่ยตัวผู้เฒ่าก็สามารถตีธรรมดาแล้วก็มีดอกไม้ออกมาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการลุยในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
全力攻撃だ。
風の行く先を。
糸よ、工作せよ。痛がっちゃいない。
燃えよ。行く。いや、そこだ。くらえ。はっ。
行こう、もみちが散らまく惜しみ。
燃えろ。みんながそばにいてく。
炎食いの剣、ボーン。そこだ。急ごう。よっ。くらえ。そこだ。
風を知れ。
はっ、燃えろ。
燃えよ。ほれ。トン。はっ。くらえ。
全力攻撃。
風の赴くままに。
終わりね。撤収。捕ま。
下がれ。よっ、ほれ。トン。いや、はっ。そこだ。トン。くらえ。
風の行く先を。
痛がっちゃいない。
ボン。
風の雲の行くごと。風の
みんながそばにいてくれるわ。
たほれ。
燃えよ。そこだ。よっ。
疑似用か。
股間奥義さい。雨描きがたし。
先。
歌よ錦となれ。この剣はわかるかい？雨描きがたし。
岩山八九。
それ。
風を知れ。
かかれ。
短所鉄拳。あ、ボン。くらえ。
いざ。
風の赴くままに。
くらえ。
糸よ、工作せよ。痛がっちゃいないよ。
全力攻撃。
燃えよ。トン、そこだ。や、よ。ほれ。は、や、はあ、くらえ。よ、は、厄介なことに。や。
燃えろ。みんなは俺がま
もみちが散らまく惜しみ。
捕まえた。終わりね。
下がれ。そこだ。ほれ。や、よ、やめ。二戦、イン。くらえ。
全力攻撃だ。
風の行く先を。
痛がっちゃいない。
燃えよ。あ、そこだ。
はっ、糸よ、工作せよ。や、せい。
や。よ。下がれ。ほれ。あ、そこだ。トン。
左右ルコ、この件はわかるかい？
難攻不落。
疑似妖怪。
難
創世の術。
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？雨。
剣女万丈。
疑似妖怪。
天に召せ。みんながそばにいてくれれば。
風の赴くままに雲が借りな。
かかれ。
燃えよ。ほれ。や、くらえ。短所鉄拳。は。ほれ。ボン。くらえ。
風の行く先を。
くらえ。
や、下がれ。は、
や。
みんなは俺が守る。
風の赴くままに。
痛がっちゃいない。はっ、どの目が出るかしら。
ほれ。
岩山八九。
大雨ルコ、この件はわかるかい？雨。
岩山八九。
創世の
剣女盤石。
股間奥義、はい。
行こう。お、おい、お、それ。
剣女盤石。
疑似用。
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？雨描きが。
はい。
มาในส่วนของทีมแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวละคร ตัวละครแรกที่เป็น Main ดี พี เอส หลักของทีมที่ หนึ่ง ก็คือจะเป็นหยานเฟยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat คร่าวๆ แต่อย่างที่บอกนะครับ คือที่ของยังไม่เรียบร้อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะ boost Critical Damage นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat ภาพรวม ส่วนอาวุธก็ใช้เป็น Lost Player to Scar Win นั่นเอง อันนี้ขัดเลเวลสอง ส่วน Artifact อันนี้เน้นเซตธาตุไฟล้วนๆเลย แล้วก็มาดูภาพรวมกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น stat ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ส่วนกลุ่มดาวนั้นจะเป็นกลุ่มดาว สี่หก ไปแล้ว แล้วก็ skill ก็เน้น skill ที่แบบทำ damage ล้วนๆเลย ส่วนต่อมาเยรันเนี่ยก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรจากคลิปที่แล้วนะครับ stat ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็คือจะเน้นในส่วนของ เอช พี ด้วย แล้วก็อันนี้ภาพรวมพยายามจะเน้น Energy Recharge แหละ เพราะว่ามันมีปัญหาตอนที่ว่าตอนที่เล่นไปปุ๊บเนี่ยตัว skill ulti เนี่ยมันขึ้นช้านิดนึง เดี๋ยวพยายามปรับมันใหม่อีกทีนึง ส่วนอาวุธก็ใช้เป็น Aqua Simulacra เหมือนเดิม Artifact จะใช้เป็นเซตเลือดกับเซตธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat คร่าวๆประมาณนี้ กลุ่มดาวจะเป็น ซี ศูนย์ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill ที่ที่อัพไป เบนเน็ตนี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นานแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนิดนึงว่าเบนเน็ตเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ จะเน้นในส่วนของประมาณนี้เลย stat อันนี้ก็ Energy Recharge ไป สองร้อยสามสิบเอ็ด กว่า ก็เป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็ใช้ Skyward Blade นั่นเอง ส่วน Artifact อันนี้เราใช้เป็น Knowledge ล้วนๆเลยคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ กลุ่มดาวอันนี้เป็น ซี หก แต่จริงๆแล้วนะ อันนี้แนะนำคือถ้าเกิดแบบใครที่แบบไม่ได้แบบเล่นดีลุกหรือว่าแบบเล่นตัวละครอะไรที่แบบตีธรรมดาเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยก็อย่าพยายามไปอัพ ซี หก ละกันนะ เพราะมันเดี๋ยวมันจะเสียของนิดนึง แล้วก็ skill ก็จะเน้นในส่วนของ Fantastic Voyage นะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ช่วยรีด damage นั่นเอง ส่วนคาซุฮะนั้นเราเจอกันบ่อยๆแล้ว stat คงไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยนะครับ รวมถึงอาวุธก็ยังเป็น Iron Sting Artifact ก็ยังเน้นในส่วนของเซตธาตุลม แล้วก็มี Elemental Tally นะครับ กลุ่มดาวจะเป็น ซี ศูนย์ แล้วก็ skill เน้น skill รวบกับการสร้าง Air Level ในการชงธาตุนั่นเอง ต่อมาทีมที่สองนี้ไปไวๆนะ เพราะว่าทีมที่สองเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ ก็ในส่วนคนแรกก็คือจะฮูเถา stat จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนอาวุธก็เป็น Staff of Homa นะครับ แล้วก็ Artifact ทั้งหมดเนี่ยใช้เป็นเซตชิเมนาวะนะครับ อันนี้ก็ดูกันคร่าวๆกันได้เลย กลุ่มดาวจะเป็น ซี หนึ่ง แล้วก็ skill ก็คือเน้น skill โจมตีทั้งหมด ต่อมานายน้อยของเรา นายน้อยเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่คู่กับทีมนี้มาตลอดนะครับ ก็ stat จริงๆแล้วแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะจริงๆ อาวุธก็ยังใช้อาวุธนี้เหมือนเดิม แล้วก็ Artifact นี่จะเป็นเซต Noblesse บวกกับเซตธาตุน้ำนะครับ กลุ่มดาวจะเป็น ซี หก แล้วก็ skill จะเน้นในส่วนของ skill นี้ที่แบบเราจะใช้ดาบน้ำมาช่วยในการโจมตี จงหลีไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยจริงๆ นอกจาก เอช พี ที่สูงขึ้น เพราะว่าตอนนี้ได้ในส่วนของ Artifact ที่เป็นเซตเลือดมาเหมาะและอันนี้ก็ใช้เป็น Skyward Spine ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยน Artifact เป็นเซตเลือดผสมกับเซตท่า จี โอ เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ กลุ่มดาวจะเป็น ซี ศูนย์ แล้วก็ skill ก็เน้นในส่วนของเปิดโลกกับปล่อย Meteor นั่นเอง ส่วน Albedo เนี่ยก็ได้หยิบกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ในส่วนของอาวุธ Artifact ต่างๆ หรือว่า stat ต่างๆ จริงๆก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิม อาวุธก็ยังใช้เป็นอาวุธซินาบา ซึ่งอาวุธนี้ได้มาตอนเวอร์ชัน สองจุดสาม นะ ถ้าเกิดใครไม่ทันอ่ะ อันนี้จะเป็นอาวุธฟรีตอนเวอร์ชัน สองจุดสาม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ Artifact อันนี้เป็นเซตที่แบบเน้น def เลยนะครับ Defense ของเราอ่ะดูกันคร่าวๆได้เลย กลุ่มดาวจะเป็น ซี ศูนย์ แล้วก็ skill ก็จะเน้น skill วางดอกไม้แล้วก็เป็น skill ulti ตัวนี้ครับแต่หลักๆคือ skill ดอกไม้นี่แหละที่จะช่วยอ่าทำให้เราเนี่ยตีได้แบบมีมี damage เพิ่มขึ้นด้วยในจังหวะที่ตีนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ Abyss ชั้น สิบสอง เวอร์ชันนี้ยังไงก็ลองจัดทีมแล้วก็ฝึกฝนดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราลง Abyss แน่นอนว่า ช่วงแรกๆมันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าเรา ศึกษาฝึกฝนจัดทีมได้อย่างเหมาะสมกับเอ่อ Abyss ใน patch นั้นๆเชื่อว่าก็ทุกคนสามารถผ่านแบบเก้าดาวได้ครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ